สวัสดีค่ะ ครูส้มพรมีนัทนุ่มท้วมนะคะ เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนแรกกันก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูซิว่าสาระการเรียนรู้ในบทแรกเรามีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกก็คือการศึกษา ประวัติศาสตร์นะคะ ความหมายของประวัติศาสตร์นะคะ ความสำคัญและประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ และสุดท้ายเราจะเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความหมายของคำว่าประวัติศาสตร์กันนะคะ เป็นคำศัพท์ที่รัชกาลที่ 6 ทรงริเริ่มนำมาใช้นะคะ ในความหมายตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า history นะคะ มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกว่า hister มีความหมายว่าถักหรือทอ ซึ่งคำว่า hister นี้นะคะ เป็นคำที่ถูกใช้โดยนักปราชญ์ชาวกรีกก็คือเฮโรโดตัส จากภาพคุณครูนำภาพมาให้ดูทางซ้ายมือสุดเนี่ยนะคะ เป็นภาพของเฮโรโดตัสนะคะ ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์โลก และท่านที่2อยู่ภาพตรงกลางนะคะ ก็คือซือหม่าเฉียนนะคะ ได้รับยกย่องให้เป็น บิดาแห่งประวัติศาสตร์โลกตะวันออกนะคะ และสุดท้ายนะคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์ของเฮโรโดตัสกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักเขียนนักภูมิศาสตร์ชาวกรีก ซึ่งมีอายุอยู่ประมาณ 430 ปีก่อนคริสตกาลนะ ก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมา แล้วก็หนังสือเนี้ยมุ่งหวังบันทึกเป็นบันทึกเขียน แล้วก็มุ่งหวังไว้ว่า ต้องการให้ประวัติศาสตร์ไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา นอกจากนี้นะการศึกษาของเขาก็ยังมีการที่จะ เอาหลักฐานยืนยันเหตุการณ์มาใส่ด้วยนะคะทำให้ลักษณะงานเขียนของเขาเป็นการวางรากฐานวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็เขาได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์โลกมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของคำว่าประวัติศาสตร์กันนะคะ เมื่อเราได้ยินความหมายของประวัติศาสตร์แล้ว เราจะพบว่าคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญก็คือต้องเป็นเรื่องราวในอดีตของสังคมมนุษย์นะคะ ซึ่งอยู่ในมิติของเวลา นะคะ แล้วก็จะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์จำนวนมากด้วยนะคะ เป็นการอธิบายหรือบอกเล่าเรื่องราวอย่างมีเหตุและมีผล และสุดท้ายก็คือต้องใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นตัวดำเนินเรื่องหรือยืนยันเหตุการณ์นั้นๆค่ะ จากองค์ประกอบเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูจะมาลองยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นว่าองค์ประกอบทั้ง 5 ด้านนะ มาดูด้านแรก เป็นเรื่องราวในอดีตสังคมมนุษย์คืออะไร ก็คือเป็นเรื่องราวในอดีตที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากด้วยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น อาณาจักรล้านนาในสมัยของพญามังรายนะคะ ซึ่งพญามังรายก็ย้ายอาณาจักรนะคะ จาก จากลำพูนเดิมมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้านนานั่นเองนะคะพญามังรายปกครองไปเรื่อยๆจนถึงสมัยพญากือนานะคะซึ่งสมัยนี้ก็มีการนับถือศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาพุทธที่ได้นิกายเดิมมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีแห่งหริภุญชัยนั่นเองนะคะสืบทอดต่อๆกันมาจนกระทั่งพญากือนาเนี่ยได้ไปนิมนต์พระสายอรัญญวาสีนะคะเข้ามาแล้วก็ ให้พระนิมนต์พระสงฆ์เดิมราวๆ 8,400 รูปนะคะให้มาบวชใหม่อยู่ในสายอรัญญวาสีแทนนะคะก็จากนั้นก็มีการสร้างวัดสวนดอกไม้หรือวัดบุพารามนะคะซึ่งขึ้นที่เชียงใหม่ด้วยนะคะก็มีการปกครองยาวนานมานะคะจะเห็นว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของพระพุทธศาสนาในอาณาจักรล้านนานะคะแล้วก็กระทบต่อผู้คนจำนวนมากนะคะเชียงใหม่กับล้านนาเชียงใหม่คือล้านนาหริภุญชัยคือลำพูนซึ่งอยู่ติดกันตามภาพเนี่ยนะคะมันก็เรื่องราวเหล่านี้ก็กระทบกับคนจำนวนมากแค่เปลี่ยนศาสนานะคะก็ถึงจากนั้นก็มีการ ตั้งพระพุทธศาสนานิกายพื้นเมืองแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นนิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ซึ่งเคร่งครัดวัดปฏิบัติมากกว่านะคะ โอเค เรามาสรุปองค์ประกอบของคำว่าประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะหลังจากที่ฟังตัวอย่างไปแล้วนะคะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวในอดีตของสังคมมนุษย์ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตและส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากนะคะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเป็นมิติ ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีมิติเวลามิติเวลาไม่ได้หมายถึงคำว่าอดีตอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการศึกษาสังคมมนุษย์ที่ตั้งอยู่และพัฒนาการไปท่ามกลางเวลาหรือปัจจัยอื่นๆเช่นวัฒนธรรมการเมืองการปกครองเศรษฐกิจศาสนาความเชื่อหรืออื่นๆก็แล้วแต่นะคะจากนั้นก็ยังเกี่ยวข้องกับมนุษย์จำนวนมากนะคะเห็นไหมคะว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนิกายทางศาสนาในล้านนาก็กระทบต่อคนจำนวนมากและก็พระสงฆ์จำนวนมากนะคะนอกจากนี้ประวัติศาสตร์คือการอธิบายอะไรคือการอธิบายไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าเล่าเรื่องทางประวัติศาสตร์ดูแล้วสนุกแต่ว่ามันไม่ใช่หัวใจในการศึกษาหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะสิ่งสำคัญที่สุดในการศึกษาคือความพยายามที่จะทำความเข้าใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเพราะอะไรจึงเกิดขึ้นทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีต้นเหตุมาจากอะไรแล้วพัฒนาการหรือคลี่คลายไปในทางทิศทางไหน นะคะ ซึ่งเราจะนิยมใช้คำถามว่าเหตุใดทำไมอย่างไรมากระตุ้นให้เกิดคำตอบนะคะ สุดท้ายเลยเนี่ยประวัติศาสตร์เราต้องใช้หลักฐานชั้นต้น นะคะใช้หลักฐานชั้นต้นซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือและอยู่ร่วมสมัยกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นๆนะคะอันนี้คือองค์ประกอบของประวัติศาสตร์ค่ะ ค่ะจากองค์ประกอบของคำว่า ประวัติศาสตร์เมื่อสักครู่นี้นะคะทำให้เราได้มาสรุปความหมายของประวัติศาสตร์กันว่าหมายถึงการศึกษาการสืบเสาะการค้นพบเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ในบริบทของสังคมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองศาสนาวัฒนธรรมหรืออื่นๆเป็นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากซึ่งเรื่องราวนั้นเป็นเหตุการณ์จริงในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมีการศึกษาด้วยวิธีการอธิบายเพื่อหาเหตุผลที่เกิดขึ้นโดยใช้หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆประกอบการศึกษาค่ะ ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือขั้นตอนหรือวิธีการที่นักประวัติศาสตร์ใช้ในการศึกษาค้นคว้าเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆเพื่อหาข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ในส่วนของความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะก็คือเป็นวิธีการศึกษาค้นหาข้อเท็จจริงในอดีตอย่างเป็นระบบทำให้ได้ข้อมูลหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความถูกต้องเที่ยงตรงสมบูรณ์และมีความน่าเชื่อถือสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์เหล่านี้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของชาติและท้องถิ่นได้นักเรียนเคยสงสัยไหมคะคนไทยมาจากไหน เรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มหาสารคามตั้งขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยค่ะเรื่องราวในท้องถิ่นที่เราจำเป็นต้องเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนแรกคือการกำหนดหัวข้อ 2 คือการรวบรวมหลักฐาน 3 ตรวจสอบหลักฐานและ 4 การตีความหลักฐาน 5 การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลนะคะซึ่งวิธีการทั้ง 5 เหล่านี้นะคะเราต้องทำเป็นขั้นตอนไป นะคะมาดูรายละเอียดกันค่ะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะก็คือการกำหนดหัวข้อ การกำหนดหัวข้อก็คือการกำหนดเรื่องที่จะศึกษาซึ่งมาจากความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นมีการใช้คำถามใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไมนะคะตัวอย่างของการกำหนดหัวข้อเช่นสถานที่นี้มีความเป็นมาอย่างไร สภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นอย่างไร บุคคลคนนี้มีประวัติและผลงานอย่างไร ทำไมจึงเกิดการรวมกลุ่มของประเทศอาเซียน ลักษณะการเมืองของประเทศในแถบอาเซียนเป็นอย่างไร ท้องถิ่นของเราอยู่ในภูมิภาคอะไรมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนเห็นไหมคะเรามีปัญหาแล้วเราก็ตั้งคำถามเพื่อที่จะตอบแล้วตั้งคำถามสวยๆมันก็จะกลายเป็นการกำหนดหัวข้อนั่นเองนะคะเราสามารถใช้ได้กับทุกขอบข่ายรายวิชาด้วยนะคะแบบนี้ 2. การรวบรวมหลักฐาน หลักฐานทางประวัติศาสตร์คือร่องรอยและข้อมูลต่างๆจากอดีต รวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราต้องการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ใช้หลักฐานเหล่านี้มาเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะคะ ซึ่ง หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีรูปแบบการแบ่ง หลายแบบนะคะ คุณครูจะยกจากที่เราใช้ในตอนป.5 มานะคะ แบ่งเป็นแบบตัวอักษร แบ่งเป็นแบบโบราณวัตถุโบราณสถาน แบ่งเป็นแบบสถานที่ แบ่งเป็นแบบเครื่องมือเครื่องใช้ เรื่องเล่าหรือตำนาน และสุดท้ายเป็นแบบรูปถ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งในชั้นป.6 เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบการแบ่งโดยใช้เกณฑ์การแบ่งที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะเป็นการตรวจสอบหลักฐานนะคะ การตรวจสอบหลักฐานคือการตรวจสอบ ข้อมูลหรือหลักฐานที่เราหามาได้ว่ามีความถูกต้องน่าเชื่อถือเพียงใด นะคะ ประเมินคุณค่าของหลักฐานว่ามันจริงหรือมันปลอมมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน โดยรูปแบบของการประเมินจะแบ่งออกเป็นประเมินภายนอกและประเมินภายใน การประเมินภายนอกคืออะไร คือการประเมินว่าหลักฐานนั้นเป็นของจริงหรือของปลอม ถ้าเป็นของปลอมก็โยนทิ้งไปนะคะ ถ้าเป็นของจริงก็เอามาประเมินภายในอีกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรอง ทำไมต้องเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรอง เพราะชั้นต้นก็คือหลักฐานที่เกิดร่วมสมัยกับเหตุการณ์นั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าหลักฐานชั้นรองนะคะ เรื่องนี้เราจะไปคุยกันในเรื่องของหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐานข้อมูลก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์ตีความเรียงลำดับเวลาลำดับความสำคัญนะคะ เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบความถูกต้องในขั้นตอนที่ 3 เรียบร้อยแล้ว มาจัดหมวดหมู่ ว่าเราได้รับความรู้อะไรบ้าง แล้วเรียงลำดับข้อมูลตามความสำคัญลำดับเวลาลำดับหัวข้อ เพื่อสะดวกในการที่จะนำข้อมูลหลักฐานเหล่านั้นมาใช้นะคะ การแปลความหมายหรือตีความเหล่านี้จะต้องยึดหลักฐานที่มีเท่านั้น เพื่อตอบคำถามหัวข้อที่จะศึกษาด้วยความเป็นกลางที่สุดค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 5 คือการเรียบเรียงหรือการนำเสนอข้อมูลนะคะ เป็นการนำเอาข้อมูลหลักฐานที่ตีความเรียบร้อยแล้วเนี่ยมานำเสนอความจริงหรือข้อเท็จจริงที่เราได้ เป็นการนำเสนอความรู้ใหม่ ซึ่งทำได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น การเขียนรายงาน การนำเสนอเป็นนิทรรศการ การเล่าเรื่อง การบรรยายนะคะ เหล่านี้เป็นวิธีการนำเสนอหรือวิธีการเรียบเรียงทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องความหมายของคำว่าประวัติศาสตร์ และขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ จากนี้มาเรามาลองทบทวนกันโดยการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนนำหมายเลข 1-5 ไปเติมหน้าข้อความแล้วก็ภาพ เพื่อลำดับขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องค่ะ คุณครูให้เวลาสัก 10 นาทีนะคะ นักเรียนสต็อปวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้ว ค่อยมาตรวจคำตอบกันนะคะ 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก ถึงเวลาที่จะต้องมาเฉลยกันแล้วนะคะ ข้อ 1 คืออะไร ข้อ 1 คือการกำหนดหัวข้อ ข้อ 2 คือสืบค้นรวบรวมข้อมูล ข้อ 3 คือการตรวจสอบหลักฐาน ข้อ 4 คือตีความหลักฐาน และ 5 คือการนำเสนอข้อมูล คราวนี้ไปดูที่ข้อความนะคะ ข้อ 1 คือเพื่อกำหนดประเด็นและแนวทางในการสืบค้น ข้อ 2 คือเพื่อหาข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากผู้รู้เอกสารเว็บไซต์หรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ข้อ 3 คือเพื่อตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือของหลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และข้อ 4 ก็คือเพื่อการสรุปเรียบเรียงข้อมูลจากการค้นคว้าก่อนการนำเสนอข้อมูล และข้อ 5 สุดท้ายเลยก็คือการเผยแพร่หรืออธิบายเรื่องที่เราศึกษามา เป็นไงบ้างคะหลังจากทดลองทำแล้วนะคะ นักเรียนต้องทำให้ได้ 100% นะคะ เพราะมีแค่ 5 ข้อเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนเข้าใจว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะมันเป็นขั้นตอนจะต้องทำไปเรื่อยๆ จะลัดขั้นไม่ได้นะคะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่การกำหนดหัวข้อ ไปที่การสืบค้นรวบรวมข้อมูลนะคะ จากนั้นก็มาตรวจสอบหลักฐานหรือตรวจสอบข้อมูล แล้วก็การตีความหลักฐานหรือข้อมูลนั้นๆ แล้วสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปในส่วนเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูส้มจะขอย้ำว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น เมื่อเราสงสัยจงตั้งคำถามแล้วเราก็หาคำตอบนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ